สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Graynari พลิกจักรวาล ขออีก ห้า นาที ได้ไหม ถ้าวันหนึ่งมี สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คงจะดี อยากทำอะไรตั้งหลายอย่าง แต่ไม่มีเวลาเลย ผมเชื่อว่านี่คือความคิดที่เคยผ่านเข้ามาในหัวของพวกเราทุกคน เราต่างโหยหาเวลาที่มากขึ้น เพื่อที่ได้ทำงานให้เสร็จ เพื่อที่จะได้อ่านหนังสือเล่มที่ดองเอาไว้ หรือเพื่อที่จะได้ใช้เวลากับคนที่เรารัก เรามองการนอนหลับว่าเป็นเหมือนโจรที่เข้ามาขโมยเวลา แปด ชั่วโมงอันมีค่า ไปจากชีวิตในทุกๆวัน แล้วถ้าคำขอนั้นกลายเป็นจริงเหรอครับ ถ้าในวินาทีนี้เองด้วยวิวัฒนาการที่ก้าวกระโดด หรือด้วยเหตุผลที่ไม่อาจอธิบายได้ ร่างกายของมนุษย์ทุกคนบนโลกได้เปลี่ยนแปลงไป เราไม่จำเป็นต้องนอนหลับอีกต่อไป ความเหนื่อยล้า ความง่วงเหงาหาวนอนได้หายไปจากพจนานุกรมของมนุษยชาติอย่างสิ้นเชิง ยินดีต้อนรับสู่โลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ไม่มีวันหลับไหล แต่คุณแน่ใจแล้วหรือว่านี่คือโลกที่คุณต้องการ เดือนแรก ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาครั้งใหม่ เดือนแรกผ่านไป และมันคือการปฏิวัติ โลกเฉลิมฉลองของขวัญที่ได้รับมา มนุษย์ทุกคนมีเวลาเพิ่มขึ้นหนึ่งในสามของชีวิตในทันที วิกฤตการณ์ด้านการผลิตทั่วโลกสิ้นสุดลง เศรษฐกิจพุ่งทะยานอย่างไม่เคยมีมาก่อน ตลาดหุ้นดีดตัวทำลายทุกสถิติ แนวคิดเรื่อง เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นกลายเป็นเรื่องคร่ำครึ เมืองต่างๆกลายเป็นมหานคร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างแท้จริง ผู้คนใช้เวลา แปด ชั่วโมงที่ได้เพิ่มมาในการพัฒนาตนเอง พวกเขาเรียนภาษาใหม่ เล่นดนตรี เขียนหนังสือ ออกกำลังกาย มันคือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาครั้งใหม่ที่ขับเคลื่อนโดยคนธรรมดานับพันล้านคน ความสัมพันธ์ในครอบครัวดูเหมือนจะดีขึ้น เพราะทุกคนมีเวลาให้กันมากขึ้น โลกในเดือนแรกนี้คือยูโทเปียที่สมบูรณ์แบบ หนึ่งปีต่อมา ความเหนื่อยล้าที่มองไม่เห็น เมื่อความตื่นเต้นครั้งแรกจางลง รอยคล้าวแรกเริ่มปรากฏ เส้นแบ่งระหว่างเวลาทำงานและเวลาส่วนตัวได้เลือนหายไปจนหมดสิ้น นายจ้างคาดหวังให้คุณตอบอีเมลตอนตีสอง เพราะทำไมจะไม่ได้ล่ะในเมื่อคุณก็ตื่นอยู่ แรงกดดันที่ต้อง productive ตลอดเวลาถาโถมเข้าใส่ทุกคน จิตแพทย์เริ่มบัญญัติศัพท์โลกชนิดใหม่ ภาวะตื่นตัวจนเหนื่อยล้า Awake Exhaustion Syndrome มันไม่ใช่ความเหนื่อยล้าทางการแฝงครับ แต่มันคือความอ่อนเหนื่อยทางจิตวิญญาณ การนอนหลับเคยเป็นเหมือนป้อมปราการส่วนตัว เป็นที่หลบสบายที่เราสามารถตัดขาดจากโลกภายนอกได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ตอนนี้ไม่มีที่ไหนให้หลบอีกต่อไป เสียงแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดีย ข่าวสารที่ไหลบ่า และความคาดหวังของสังคมติดตามเราไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีจุดสิ้นสุด หนึ่งทศวรรษต่อมา โลกที่ไร้ซึ่งความฝัน สิบปีผ่านไป มนุษยชาติได้สูญเสียสิ่งล้ำค่าที่สุดไปโดยไม่รู้ตัว นั่นคือความฝัน นักจิตวิทยาค้นพบว่าความฝันไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพจินตนาการที่ไร้สาระ แต่มันคือกระบวนการที่สมองใช้ในการประมวลผลอารมณ์ จัดระเบียบความทรงจำ และเป็นบ่อเกิดของความคิดสร้างสรรค์ที่หลุดกรอบ เมื่อไม่มีความฝัน มนุษย์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในระดับรากลึก เรากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผลมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็เย็นชามากขึ้นเช่นกัน เราแก้ปัญหาตรรกะได้เก่งขึ้น แต่เรากลับสูญเสียความสามารถในการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ศิลปะรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นเต็มไปด้วยเทคนิคที่น่าทึ่ง แต่กลับว่างเปล่า ไร้ซึ่งจิตวิญญาณ สังคมแบ่งออกเป็นสองชนชั้นใหม่ ชนชั้นแรกคือกลุ่มคนที่สามารถซื้อเวลาพักผ่อนได้ พวกเขาสร้างห้องเก็บเสียงที่ตัดขาดจากโลกภายนอก เพื่อทำสมาธิและฟื้นฟูจิตใจ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ต้องทำงานอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อความอยู่รอด ความเหลื่อมล้ำไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สินอีกต่อไป แต่วัดกันที่เวลาแห่งความเงียบที่ใครมีมากกว่ากัน บทสรุป ของขวัญหรือคำสาป เราต้องการการเดินทางครั้งนี้ด้วยความปรารถนาที่จะมีเวลามากขึ้น แล้วเราก็ได้มันมาจริงๆ แต่ราคาที่ต้องจ่ายคือสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันมีค่า การพักผ่อน ความเป็นส่วนตัว และดินแดนแห่งความฝัน การนอนหลับไม่ใช่ข้อบกพร่องทางชีวภาพที่ต้องแก้ไข แต่มันคือส่วนหนึ่งของจังหวะชีวิต คือกระบวนการที่ทำให้เราได้กลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง คือช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกได้เยียวยาบาดแผลที่เราได้รับมาในตอนตื่น บางที สิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่เวลาที่มากขึ้น แต่อาจเป็นสติที่จะใช้เวลาที่เรามีอยู่ให้ดีขึ้นต่างหาก และนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้ามนุษย์ไม่จำเป็นต้องนอนหลับอีกต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำถามต่อไป ใน Graynari พลิกจักรวาล สวัสดีครับ